มาแชลครับ เอาบลูทูธมาเปล่ามาแชล
อะไรนะครับ
มาแชลเอาบลูทูธมาเปล่า ดีนะครับ เสาตอนนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ
อะไร
การออกทริป
อันดับหนึ่ง
การออกทริปแล้ว ฝากอะไรถึงแบงก์กับแจ็คหน่อยครับ บ้านโซนนั้นเหมือนกัน
แบงค์น้ำลายเหรอ
<laughs>
ครับ
วันนี้พี่เล็กมาจากไหนครับ
ออกมาจากตลาดกุ้งครับ
เหรอครับ
ครับ
เอามอเตอร์ไซค์คันไหนมาครับ
อ๋อ สี่ล้อครับ
สี่ล้อครับ
เราต้องเป็นขบวนน้ำลายครับแอบมาเงียบๆนะครับ
พี่เล็กน้องกี้
เนี่ยอเล็กมาหาน้องกี้
ที่ก็มีอาการหวั่นไหว มือไม้มันค่อยๆสั่น
แนะนำร้านนี้หน่อยพี่มีอะไรครับวันนี้
โน่นไปเจ้าของร้านเลย
ต่อวิดีโอวันนี้มีอะไรกินครับพี่
วันนี้มีซุปเนื้อซุปหางนะซุปหางซึ่งเป็นของเด็ดของเด็ดข้าวหมก และที่ทุกคนพลาดไม่ได้คือ
โครงไก่
ทอด
วันนี้มากินโครงไก่
โครงไก่อ่ะไปดูกัน
ก็สวยได้ไหมก็สวยได้
ฉันสูงได้ยินไหมคุณ โปรดเธอลดลงมาหากันหน่อยนะครับก็ผมนั้นกลัวความสูงแค่มองยังไม่กล้า ได้โปรดไต่ลงมา อย่าอยู่แต่บนฟ้าผมไม่กล้ามอง นอนนอนนอนลงไปนอนบนดินหน้าบ้าน
มอไซค์กันเลยครับ ก็ดูเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงห้องโถงใหญ่ครับ ข้างบนนะครับ First Class Air Hostess สวยมากครับต้องขึ้นไปดูแค่เห็นแค่ช่วงนี้ยัง ประทับใจเลยฟันหล่อ
มือไม้มันค่อยๆสั่น ในท้องมันก็เริ่มปั่น ตาก็ยังลายลายใจ ระสำระสายเป็นอย่างนี้ทุกที่ไป คงเพราะคุณนั้นสูงไป มันก็แพ้ ก็บนนั้นมันช่างสูงได้ยินไหมคุณ โปรดเธอลดลงมาหากันหน่อยนะครับ ก็ผมนั้นกลัวความสูงแค่มองยังไม่กล้า ได้โปรดไต่ลงมา อย่าอยู่แต่บนฟ้าผมไม่กล้ามอง ไม่กล้ามอง
เฮ้ยผมเจอเสื้อ
เจอเสื้อ
โปรดเธอลดลงมาหากันหน่อยนะครับก็ผมนั้นกลัวความ
ไม่ได้ชาร์จบลูทูธมาด้วย
7 โล
ไปได้20พอ
เออไปช้าๆพี่
ก็เดี๋ยววิ่งเลนขวา
เลนซ้ายอ่ะ
ก็ดูแต่จากขวาเพราะเราวิ่งช้า
วันอาทิตย์รถไม่เยอะหรอ
เปิดยัง
มา จะปีนขึ้นไปบนฟ้าขอบันไดหน่อย